สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มื้อนี้พามาอัปเดตสวนสองปีครึ่งนะครับ ระยะเวลาในการขุดโคกหนองนาผ่านมาแล้วสองปีครึ่ง กะเร็วนะครับ ไปไปมาๆกะเร็วอยู่บ่ได้ ช้าปานใด เฮ็ดไปเฮ็ดมากะ ดูเหมือนว่าสิเร็วแต่ว่า กะบ่เร็วนะครับตั้งสองปีครึ่ง นี่นะครับ ต้นไม้ ไม้ป่าที่ปลูกฝั่งทางทิศเหนือ ก็ใหญ่ไว้อยู่ครับมีแค่หน้า ต้นสูงๆก็คือแค่แค่หน้า นะครับมีพะยุงพะยุงก็ใหญ่ไว้นะครับระยะเวลาสองปีครึ่ง ด้านในทั้งพุ่นก็สิเป็นไผ่ ต้นตะขบ ต้นตะขบนี่ใหญ่เร็วนะครับใหญ่เร็วสมควรปลูกผู้ใดขุดใหม่ๆก็สมควรปลูกไว้ เป็นหล่มเป็นเงาก่อนนะครับ ก่อนที่สิมีต้นไม้อื่นๆเพราะว่าต้นไม้อื่นๆค่อนข้างที่สิ ในดินแข็งค่อนข้างสิขึ้นช้านะครับเกิดช้า ก็พามาเบิ่งนะครับอันนี้ยางนานะครับ อีกหนึ่งปีถึงสองปีข้างหน้าก็น่าสิร่มรื่นกว่านี้นะครับ ต้นไม้บางต้นปลูกพร้อมกันกับบ่ได้ใหญ่พร้อมกันนะครับเป็นเป็น อันนี้ก็ น่าสิเป็นกับ ดิน ดินเป็นบางช่วงบางที่ อาจสิบ่ดีหรือแข็งเกินก็ได้นะครับ ส่วนพวกกล้วย ดินแข็งนี่บ่สามารถสิไปต่อได้นะครับ เพราะว่า ดินแข็งเกิน ก็เขาบ่ถือกับดินแข็งอยู่แล้วกล้วยนะครับ ก็บ่แน่อนาคตข้างหน้าถ้าดินดีขึ้นก็อาจสิลงมา ลงอีก ก็อาจสิ ใหญ่ก็ได้แต่ก็สิลองเบิ่งนะครับ <coughs> บักขามหัวบักขามที่หว่านไว้ก็สองปี ครึ่งคือกัน ก็ใหญ่ไปพอสมควรนะครับกิ่งก้านสาขาแต่ว่าช่วงนี้ช่วงเดือนกลางพฤษภา เป็นต้นไปแมงจีนูนสีน้ำตาลนะครับชอบมากินใบอันนี้คือปัญหา แต่กับบ่ตายนะครับ เดี๋ยวเขากับปรุงใหม่แต่ว่าเขาแมงจีนูนนี่ค่อนข้างที่อยู่ด้นนะครับ ประมาณ สองเดือนจังสิไปเดี๋ยวเขากับปรุงใหม่ครับผม แต่ว่าช่วงเวลาที่ เขากินใบนะก็ อาจสิบ่งามนะครับความเขียวหายไป แต่กะบ่เป็นอย่างนี้คือปัญหาของบักขามนะครับเขาชอบ ชอบแห้ง อันนี้คือด้านทิศใต้นะครับ เมื่อกี้ย่างมาหอดทางด้านทิศใต้พามาเบิง อันนี้ต้นบักสังนะครับ ต้นบักสังนี่ สองปี บ่บ่ทันถึงสองปีครึ่งนะครับ สองปี ก็ถือว่าใหญ่เร็วนะครับ อันนี้ เขาเอิ้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับมะม่วงหาวมะนาวโห ติดลูกแล้วนะครับ ติดลูกแล้วปีนี้ได้กินไปหลายแล้ว นี่นะครับ ถือว่าใหญ่เร็วนะครับ ซื้อมาสองต้นแต่ ใหญ่บ่พร้อมกันนะครับ ใหญ่คนละเทือ ก็อาจจะเป็นจังซี่ เป็นจังซี่ตลอดนะครับ ปลูกพร้อมกันบ่เคยใหญ่พร้อมกันนะครับ ก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นจั่งใด อันนี้ต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่ ไผ่นี่ ปีครึ่งบ่ทันฮอดสองปีนะครับ หนึ่งปีครึ่ง อันนี้บักพร้าวสองปีนะครับ ก็ถือว่าสำหรับดินแข็งดินพวกนี้แล้วก็ถือว่า โตเร็วนะครับใหญ่ไวอยู่ เมื่อเทียบกับดินอ่อนๆของเขา ถ้าเป็นดินที่เขาปลูกบักพร้าวอีหลีน่ะ สิออกน่าสิออกลูกแล้วนะครับ ตัวสองปี สองปีก็เกือบเกือบออกลูกแล้ว อันนี้ก็คือไผ่นะครับ ปลูกรอบนอก ทางทิศใต้ บักพร้าวนะครับ อันนี้คือ ฝรั่งนะครับซีดาบ้านเฮานี่แหละ เป็น มาจากเม็ดเมล็ดนะครับ เพาะมาจากเมล็ด ก็ปลูกไว้กิน อันนี้กิมจู้นะครับ กิมจู้นี่ ปีครึ่ง ปีครึ่งนะครับ ปลูกต้นเดียวซื้อมาต้นเดียวนะครับ ได้กินลูกแล้วเรียบร้อยนะครับ อาจสิมีแมงกินเนี่ยเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ยาเนาะก็บ่มีปัญหาปลูกไว้กิน ชะอมนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับบ่มีฝนผ้ายางเบิง อันนี้ไผ่ปีครึ่งทั้งนั้นแหละครับ ไผ่ที่เห็นทางด้านทิศใต้เนี่ย ปีครึ่ง ต้นบักพร้าวต้นนั้นนะครับข้างห้องน้ำ ซึ่งสีใหญ่กว่าหมู่นะครับ สองปีครึ่งคือกันแต่ เขาใหญ่กว่าหมู่ อันนี้ก็อาจจะเป็น สภาพดินของแต่ละจุด แต่ว่าในพื้นที่เดียวกันนะครับ เขาใหญ่ไว พอสมควรแต่ปัญหาก็คือด้วงนะครับด้วงนี้มีวิธีจัดการ อยู่นะครับ แต่ว่าต้องดูแลเรื่อยๆวิธีจัดการก็คือให้เอาทรายผสมกับเกลือนะครับทรายทรายก่อสร้างเท่านี้แหละ หยอดลงไป ทุกทุกมุมทุกในในซอก แล้วก็โค่นต้นนะครับหยอดลงไปเลยหลายๆอัดกับใบใส่นิ้วแย่อัดกับใบนะครับ เพราะว่าด้วงนี่เวลาเขาเจาะขันเขาเจาะถือไส้มันจะไปฆ่าข้อเขานะเห็นเขาบางทีเขาก็ตายได้เลยนะครับ เขาเลยบกล้าเจาะนะครับ อันนี้คือได้ผลลองมาแล้ว ซึ่งเฮาก็บ่ได้อยากใส่ยานะครับ ในสวนของเฮา มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพามา เบิ่ง ซื่อๆพามาอัปเดต ความเปลี่ยนแปลงของสวนสองปีครึ่งนะครับ ในป่าก็มีแต่ปลาดุกลงไว้ตั้งแต่ปีแรกนะครับ ซึ่งหลายอยู่นะครับ หลายพอสมควรบ่บ่ได้มีเวลาเอาขึ้นกินจักเทื่อนะครับ ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับ ที่สิลงต่อไปก็เป็นคิวของผลไม้หลากไม้นะครับ พวก พืช กินนะครับ พืชนี่กินในครัวเรือนผักสวนครัว ก็อาจจะเป็นบักนาวบักนาวนี่สิปลูกหลายอยู่นะครับ บักนาว อาจสิลงหลายๆแล้วก็สิลงไผ่เพิ่ม อยู่นะครับไผ่เพิ่มไผ่กิมซุ่งไปกินนอจักสิบก่อนะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวถ้าลงเมื่อใดสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับผมอันนี้มาถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆสวนสองปีครึ่งนะครับ เดี๋ยวสิ อ่าเอาภาพ ตั้งแต่เริ่มขุดมาให้เบิ่งมาเปรียบเทียบกันกับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวคอยเบิ่งนะครับผม สวัสดีครับ